สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของกลอนกานท์บ้านไทยนะคะ ของภาษาไทยป หก ค่ะ ในเรื่องนี้เดี๋ยวครูวันจะช่วยสรุปให้นักเรียนนะคะ เป็นเรื่องย่อจับใจความสำคัญ ประเด็นสำคัญ และก็คำสำคัญในเรื่องนี้ และเดี๋ยวเราจะได้ทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ครอบครัวของเราเป็นคนไทย เราในตรงนี้ตัวละครเป็นใครลูกรู้แล้วใช่ไหม ก็จะมีคุณอะไรลูก คุณ คุณไผ่งามใช่ไหมคะ คุณไผ่งามเนี่ยจะเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหมลูก เป็นครอบครัวใหญ่อาศัยอยู่รวมกัน ก็จะมีทั้งคุณย่าคุณพ่อคุณแม่ และน้องสาวแล้วก็ตัวไผ่งามเอง ในบ้านจัดสรรซึ่งอยู่กลางเมืองที่ไม่ใช่บ้านไทย แต่ไผ่งามมีความใฝ่ฝันที่จะได้อยู่ได้นั่งได้นอนในบ้านไทยนั่นเอง วันหนึ่ง อบต.ได้เชิญคุณพ่อคุณแม่ไปเป็นคณะกรรมการวันครอบครัวสุขสันต์เลยนะคะ และเชิญคุณย่าเข้าร่วมพิธีรดน้ำผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ คุณพ่อแยกไปที่กลุ่มคณะกรรมการ คุณแม่ไปดูแลซุ้มต่างๆที่ตั้งชื่อไว้ คล้องจองตามทิศที่ตั้งของซุ้ม เช่น วิถีบูรพา อุสาอาคเน เหมันทักษิณ เฉิดฉินหรดี อัคนีประจิม คิมหันพายัพ แวววับอุดร ประภัสสรอีสาน ผมในตรงนี้ก็คือใครลูก คือไผ่งามใช่ไหมคะ ไผ่งามและน้องเดินไปส่งคุณย่าที่ประรำพิธีรดน้ำ ระหว่างเดินทาง ไผ่งามก็ได้กลิ่นหอมจากต้นไม้ เช่น ต้นแก้ว ต้นโมก ปีบ จำปี และพิกุล ทำให้ไผ่หอมอดถามคุณย่าไม่ได้ว่า ไม่มีกลิ่นหอมอะไรที่หอมหวนทนลมได้เลยหรือครับคุณย่า คุณย่าก็เลยบอกว่า ก็มีเหมือนกันนะ แต่เป็นกลิ่นหอมแห่งศีล กลิ่นหอมแห่งธรรม เป็นกลิ่นหอมตามลมก็ได้ลูก ทวนลมก็ได้ เป็นกลิ่นหอมอมตะด้วย ไม่มีวันจางหาย ในขณะนั้น มีเสียงประชาสัมพันธ์แจ้งว่า จะมีพิธีรดน้ำและประกวดนางสงกรานต์ ไผ่งามจึงถามว่านางสงกรานต์เกี่ยวข้องกับอะไรวันปีใหม่ของไทยอย่างไรครับย่า คุณย่าจึงเล่าเรื่องนางสงกรานต์ให้ฟังว่าท้าวกบิลพรหมน่ะมีธิดาอยู่เจ็ดคนนะ เมื่อพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ปีใหม่วันใด ธิดาของท้าวกบิลพรหมก็จะผลัดกันเชิญพระเศียรของท้าวกบิลพรหมไปสรงน้ำ ปะพรมเครื่องหอมหรือความรักอะไร และเลิกถึงพระบิดาอยู่มิเสื่อมคลาย ผู้คนก็จึงซาบซึ้งในการกระทำของนางสงกรานต์จึงได้นำมาปฏิบัติตาม จนเกิดเป็นประเพณีสงกรานต์สืบมาค่ะ นี่คือเรื่องย่อของกลอนกานท์บ้านไทยนะคะ และในเรื่องนี้ประเด็นสำคัญของมันมีว่านะคะ อย่างเช่นนักเรียนต้องศึกษาว่า อบต.มีชื่อเต็มว่าอย่างไรเอ่ยเอออย่างเงี้ยอบต.มีชื่อเต็มว่าอย่างไร องค์การบริหารส่วนอะไร อย่างเงี้ย ซุ้มจัดงานตั้งชื่อคล้องจองตามทิศที่ตั้งไว้ เช่นอะไรลูก เฉิดฉิน หรดี อัคนีประจิม เหมันทักษิณ พวกนี้คำว่าหรดีประจิมทักษิณคืออะไรทิศไหน เดี๋ยวเราควรจะอธิบายเรื่องทิศให้ลูกฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ และใครเป็นผู้ตอบคำถามกลิ่นหอมมาจากดอกอะไร นั้นใครเป็นผู้ตอบ คุณย่า คุณย่าตอบว่ายังไง อะไรคือกลิ่นหอม อะไรคือกลิ่นที่มาทวนจากลมหรือกลิ่นตามลมนะคะ เดี๋ยวเราก็มาศึกษากันว่าในเรื่องนี้ได้ข้อคิดอะไรกับเราในเรื่องของกลิ่นหอมตามลม กลิ่นหวนตามลมตามที่ ไผ่งามต้องการทราบ ซึ่งคุณย่าได้อธิบายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทำแบบฝึกหัดกันนะลูกนะ ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบฝึกหัดนะลูกนะ นักเรียนต้องไปอ่านหนังสือ อ่านหนังสือพาที บทที่ บทที่เท่าไหร่ลูก บทที่หก กลอนกานท์บ้านไทย แล้วฝากในเรื่องของการอ่านเสริม อ่านเสริมหนังสือหน้า เก้าสิบ นะลูก เรื่องเรือนไทย เรือนไทยของแต่ละภาคจะไม่เหมือนกัน ก็จะมีเรือนไทยภาคเหนือ เรือนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรือนไทยภาคกลาง และเรือนไทยภาคใต้ นักเรียนต้องศึกษานะคะ เพราะในแบบฝึกนักเรียนจะต้องได้ทำว่าแต่ละแห่ง แต่ละที่ แต่ละภาค เรือนไทยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านนะลูกนะ เราจะได้มาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันค่ะ ฟังคำครูวันอธิบายในเรื่องของแบบฝึกหัด วันนี้เราต้องทำแบบฝึกหัดในทักษะพาที ที่ผ่านมาเราทำในสมุดแล้วนะคะ ทักษะภาษาพาทีนะลูกเตรียมเลยนะคะ เตรียมเลย ค่ะมาดูแบบฝึกหัดที่หกกันนะลูกนะ แบบฝึกหัดที่หก หนังสือเรียนภาษาไทย เรื่องกลอนกลานจากบ้านไทยนะลูก ข้อที่หนึ่งนะลูก คุณย่ายกตัวอย่างเกี่ยวกับกลิ่นหอมของอะไรบ้าง ที่หอมตามลมและทวนลมนักเรียนดูนะคะ เขาแยกเป็นหอมตามลมและหอมทวนลม ควรอธิบายไปแล้วว่า หอมตามลมก็คืออะไรคะที่คุณย่าอธิบาย ก็คือดอกไม้มีต้นอะไรบ้าง มีดอกอะไร ดอกต้นแก้วพิกุล ดอกโมก ดอกอะไรก็แล้วแต่ แต่หอมทวนลมนี่คืออะไรในเรื่องของคุณงามความดี การช่วยเหลือแบ่งปันศีลธรรมและมีอะไรอีก ลูกสืบคนได้และลูกก็เขียนไปเลยนะคะ ข้อสอง ครอบครัวของไผ่งามไปไหน และใครรับผิดชอบทำอะไรบ้างในงานนั้น อ่านและตอบ ข้อสาม ทำไมคุณย่าจึงเล่าเรื่องนางสงกรานต์และนางสงกรานต์คือใคร เออ อ่านดูด้วยนะลูกนะ นางสงกรานต์เป็นใคร เป็นธิดาของใคร ท้าวกบิลพรหมมีธิดากี่คน ประมาณนี้นักเรียนต้องอ่านและนักเรียนถึงจะเข้าใจและตอบคำถามตรงนี้ได้นะคะ อ่าต่อไปข้อที่สี่นะลูก ข้อที่สี่ เรือนไทยที่ไผ่งามพบเป็นเรือนไทยของใคร และพบได้อย่างไร เออเป็นของใครล่ะ อ่านดูนะ เรือนไทยเป็นของใครและพบได้อย่างไร ไผ่งามพบคนเนี้ยได้ตรงไหนอย่างไรนะคะ ลูกก็เขียนอธิบายไปให้ชัดเจน ข้อที่ห้า เปรียบเทียบความแตกต่างของเรือนไทยในแต่ละภาค ที่ครูวันให้ลูกอ่านเสริมหน้าเก้าสิบลูกก็คัดตัวนั้นมาเลย แต่เอาแค่ประเด็นสำคัญเท่านั้นนะลูกว่าเรือนไทยภาคเหนือเป็นรูปทรงเป็นอย่างไร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรูปทรงเป็นอย่างไร ภาคกลาง ภาคใต้อ่าเป็นอย่างไรนะคะ เขาอธิบายในหน้าเก้าสิบนะคะ อ่านเสริมเรื่องเอ่อเรือนไทยในแต่ละภาคอยู่แล้ว ฉะนั้นนักเรียนอ่านอ่านแล้วนำมาเขียนไม่ใช่เอามาคัดทั้งหมด ไม่ใช่ลอกมาทั้งหมดนะลูก เอาประเด็นสำคัญเท่านั้นนะคะ เข้าใจนะคะลูก เดี๋ยวเราจะมีคำอธิบายเรื่องทิศ เอามาดูกันเลย เรื่องทิศนะลูก ทิศที่นักเรียนรู้จักมานะคะ ทิศที่นักเรียนรู้จัก ทิศหลักก็จะเป็นทิศ เหนือใต้ออกตกใช่ไหมลูก ทิศหลักเลยมีสี่หลัก ทิศเหนือใต้ออกตก นี่คือคำอ่านแบบโบราณนะลูกที่ครูกำลังจะสอนทิศใต้ออกตกนี่เป็นของไทยแบบสากลทั่วไปนะคะ หรือเช่นทิศตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้ที่มันตกเฉียงเหนือเฉียงใต้ มาดูในแบบฝึกหัดนี้เลยค่ะลูก ในแบบฝึกหัดนี้เขาให้คำอะไรมาลูก เขาให้คำว่าบูรพา อาคเนย์ ทักษิณ หรดี ประจิม พายัพ อุดร อีสาน นักเรียนต้องรู้เลยว่าอันนี้คือทิศหลัก ทิศหลักจะมีสี่ ถ้าบูรณาการกับวิชาเลขคณิตศาสตร์เนี่ย ทิศหลักจะกลางเท่ากับ เก้าสิบ องศา ถ้าทิศรองจะทางเท่ากับ สี่สิบห้า องศา คือ หนึ่ง สาม ห้า อะไรคะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เนี่ย พวกเนี้ยจะเป็นทิศหลัก ถ้าทิศรองก็คืออะไรลูก สอง สี่ หก แปด นะคะ สอง สี่ หก แปด พวกนี้จะเป็นทิศรอง เอามาดูกัน ทิศที่หนึ่ง ทิศที่หนึ่งต้องเป็นทิศเหนือนะคะ โบราณนะคะ ไทยโบราณ ก็คืออุดร ทิศเหนือตรงข้ามกับทิศใต้ คือทิศที่หนึ่งตรงข้ามกับทิศที่ห้า อุดรนะคะ เหนือใต้ ใต้ก็คือทักษิณค่ะลูก ต่อไปมาดูทิศที่สาม จะตรงกันข้ามกับทิศที่เจ็ด ทิศตะวันออกตรงข้ามกับทิศตะวันตก ทิศตะวันออก อ่า อ่านทิศแบบโบราณเราเรียกว่าบูรพา ทิศตะวันตกเราเรียกว่าประจิมนะคะสองกับหกจะตรงกันข้ามกันสองจะเป็นอีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือตรงข้ามกับทิศหรดีตะวันตกเฉียงใต้นะคะต่อไปนะลูกทันไหมคะ ต่อไปนะลูกทิศที่สี่จะตรงกันข้ามกับทิศที่แปดนะคะจะตรงกันเลยทิศที่สี่ก็คือตะวันออกเฉียงใต้คือ อาคเนย์ทิศที่แปดตะวันตกเฉียงเหนือคือทิศพายัพพอเข้าใจนะลูกให้ลูกเข้าใจแล้วลูกก็เอาคำที่เขากำหนดให้นั้นเติมลงไปข้อหนึ่งถึงข้อแปดเป็นทิศทั้งแปด แปดทิศนะคะเพราะนั้นทิศหลักอย่าลืมก็คือทิศมีสี่หลักทิศรองอีกสี่หลักรวมเป็นแปดทิศให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบสองนะคะลูก สรุปในเรื่องนี้เราจะทำแบบฝึกหัดตั้งแต่หน้า สี่สิบแปด ถึง สี่สิบเก้า สี่สิบแปด ถึง สี่สิบเก้า และ ห้าสิบสอง นะคะในแบบฝึกทักษะในสมุดยังไม่ต้องทำนะคะในแบบฝึกหัดทักษะเท่านั้นแล้วจะเรามาตรวจสอบกันในวันเปิดเทอมค่ะนะคะทุกคนให้ตั้งใจ ให้ตั้งใจทำนะลูกตั้งใจทำแล้วก็ส่งในวันเปิดเทอมแล้ววันนี้นะคะวันนี้ควรขอจบเพียงแค่นี้ในเรื่องของกลอนกานท์บ้านไทยเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบาย